ยนล่ะ
เอา
มันลืมคือเกาหันล่ะเออนะ เขามีให้เขียนนะคะ จ้า มาสั่งปากบับบับอยุ่งจำว่าได้นอน <laughs> แต่ได้เขียนกระดอกกันยังนี่
ห้องน้
ห้องน้ำทางหลังทางหลังบ้านจ้า ข้างหลังบ้านนะคะ
ำเอารู้นะ
ระเบิดรูนะคะ จุดจุดจุดด้วยค่ะ แล้วแต่จะเติมจะเติมนะคะ
เอานั่นแหละแม่ตามไปเลย
จ้า มากินตามโดยเฉพาะใช่ไหมเออแต่มาทากันเดียวคนเดิม
อะไร
กุ้งแทงมือแม่
กะเพราหมู
อันนี้ตำกุ้งสดนะคะ ตำกุ้งสดนะ ใครอยู่มันบ่ฮอนน่ะซูมือเฮงฮอนคักเด้อ นั่งไม่ได้นะคะ
จ้า
ซูมือลวกหีสุกไปเลยค่ะ
เฮ้ ย
เอาอีหลีเดบ่ได้วาเล่นเด ปุ้ยทำไมไม่มาวันเนี้ย
พี่ปุ้ยไปมหาชัย
อ๋อไม่ได้ชวนเขาใช่ไหม
จ้ะ พอดี
ปุ้ยน่ะมาไม่คุ้มค่าหรอกเขากินน้อย
เออเขากินขนาดนั้น
เออมันกินหน่อยๆนึง
โอ้โห
มาสวบใส่แม่ซื่อๆเขาไม่กินหน่อยๆแต่เขาเขาอยากสวบไง
ขนมจีนมีแต่อันใหญ่แล้วแม่
นะคะ จ้า เพราะมันหมดอันน้อยมันหมด อุ้ยเอาไปอันใหญ่เลยใช่ไหม
อันใหญ่
อันอาหารจะเนว อาหาร
มีน้ำยาป่าปะ
มีจ้า
จ้าเอาชุด
น้ำยาขี้ไก่กือนะคะ
เอานั่นแหละชุดหนึ่งอะไรแม่
ฮะ
น้ำยาขนมจีนชุดหนึ่งนี่แหละ น้ำยาขนมจีนชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งเธอคือถือไปหลายเถอะ
เอาแน่แหละ
เอานั้นเลยใช่ไหมตักน้ำยาไปเลยใช่ไหมลูก
จ้ะ จ้ะเอาเป็นน้ำยา
จะเอากี่ถ้วยอ่ะ
เอาไม่เอากลับบ้านแต่จะกินเอาจริงกินนี้ก่อน
อ๋อกินนี้ก่อนอาจารย์เข้าใจอันนั้นก็กลับบ้านไปเลยใช่ไหมมันกินไม่หมดหรอก
จ้า จ้า จ้านั่นแหละกับน้ำยา
เออ อัดแกงกับน้ำยาข้าวจ่ายนะ อ้าว ถึงไหนแล้วทีนี้
ตำกุ้งสด
เออตำกุ้งสดเนาะแล้วใส่อะไรมั่งอะ เอามันลืมเนาะเก่งครับแต่เบาเนาะ
แม่ค้าก็จะมาถามอีกใส่อะไรมั้ง
เออ ครูบอสก็จะมานะวันนี้
เหรอ
เออ
แล้วทำไมทาแป้งสีอันเนี้ย คนละสีกับคอเนี่ยเออไหนหันข้างสิ เออ <laughs> ทำไมหน้ามันบอกเหมือนเนี่ย แต่วอกแต่สวยนะวอกสวยนะ
บ่สวยกับสร้างจริงเพราะว่าแม่ครัวเอาอะไรมาแม่กระทาไปตะพืด
เออเหรอ
แม่ไม่ได้ซีเรียสนะจับได้อันใดท่านั่นเลยค่ะจับได้ขี้ท่านไฟก็หูดไปเลยค่ะ
เออ เออ
แม่ไม่ได้ซีเรียสหรอก
หน้าเป็นแบบว่าเหลี่ยมๆเป็นแบบ <laughs> เป็นเหมือนทาครีมกันแดดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออกระทาอีหลีอยู่
ใช่ไหม
อืมหูดีดีเนาะ แม่กระทาจิ้มกันแดดอีหลีอยู่
จะเอาอะไรมาห้อยไว้เนี่ย
ผ้าเช็ดมือค่ะ ไม่ต้องสงสัยค่ะมันเสร็จได้ค่ะ ผ้าเช็ดมือในเจม น้ำบริการเองนะคะลูก
จ้าแม่
จ้า นั่งกินโดนๆนะคะ
ทำไมหัวเราะ อะไรไม่เคยมา
ฮะ
อันนี้เขามาจากเชียงใหม่นะไอ้อะไรนะลำปางภาคเหนือนะ
ลำปางอำเภอไหนอ่ะ
อำเภอเมืองครับ
อยู่ใกล้แม่เมาะไหม
ใกล้
พ่อเราอยู่แม่เมาะ
อ๋อ อ๋อเคยอยู่ที่แม่เมาะเหรอครับ
เออแล้วก็อยู่หันแล้วก็แล้วก็ใหญ่อยู่หันเนาะ
อ๋อ
แล้วแล้วมาติดสาวชัยภูมิไง
อุ้ย
รอครับ ทำงานสวน
สาวสวยเหรอ โอ้ย
ก็สวยเนาะ
สะออนถาดเขินเลยเนาะ
ฮะ
สาวสวยคารมดี
เฮ็ดหยังก็สวยเบิดเนาะ แต่ถ้าต่ำก็สวย
เออ สาวชัยภูมิแล้วเนาะ อ่ะเอออุ้ยเดี๋ยวมันจะน่ากินจะน่ากินหรือมันจะ
เอ้าเขาเห็นดากเต้นเนาะ เวลาต่ำมันสิต่ำดากเต้นเนาะ ต่ำดากมันจะเต้นไง
เออ
มันจะเนียนเนาะ
เออ
เขาว่าถ้า ถ้ายาสิมากนี่ก็ต้องฟังเสียงโคกเสียงสา
อืม
ถ้าต่ำถ้าต่ำนิ่มๆนะเพิ่นว่ามากดอกเก่ง
อืม
มาทำอะไรคะมามาแต่มาแต่เชียงใหม่เนี่ยมาทำอะไรคะลำปาง
ทำสวนครับ
มาธุระ
เพื่อนเขา
อ่าเพื่อน
อ๋อ ป้ามาซื้อสวนที่นี่ติ
หมายเพื่อนเขาทำสวนทำด้วยกัน
เพื่อนทำสวนครับ
โอ้ ป้ามาเลิศเถอะ มาเลิศเถอะค่ะ แต่ว่าคนลำปางเพิ่นดูเด้เพิ่นเป็นคนนั่นภูเขาไง มันมีแต่เขาเนาะลำปางเนาะ พอแล้วว่าอันกินข้าวอยู่ดีๆจังซี่สร้างมายามมื้อแลงก็มีพะนะ
อืม
ช้างป่านะกิ่ง
จริงหรือไม่จริงเนี่ย
ฮัก เอาพ่อแล้วก็เว้าให้ฟังเนาะแม่ก็บ่เห็นเนาะ
อ๋อช้างป่าลงมาบ้านคน
โอ้มีฮอดช้างป่ามีมีทุกอย่างนะคะ กุ้งสด สามนะคะ กุ้งสดมาแล้วนะคะเอาขนมจีนชัวเลยชัวเลยลุงก็ได้นะคะ จ้า